ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าไร้สายที่เหมาะสำหรับลุยงานหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้ารกสูงหนาเลยหรือว่าจะเป็นหญ้าที่มีลักษณะเป็นกิ่งเป็นก้านนะครับกิ่งไม้อะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะใช้ในการตัดได้นะครับ ตัวนี้คือเครื่องตัดหญ้าไร้สายไร้แปรงถ่านขนาด 20 โวลต์ของ Pumpkin นะครับรุ่นของเขาคือ 50564 มีอุปกรณ์ต่างๆมาให้ครบนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับแบตเตอรี่ก็เป็นขนาด 4 ml 1 ก้อนนะครับมีใบมะละกอขนาด 12 นิ้ว 1 ใบใบเลื่อยวงเดือนขนาด 10 นิ้ว 1 ใบนะครับ สามารถที่จะเสียบแบตเตอรี่แล้วก็ใส่ตัวใบเนี่ยใช้งานได้ใบมะละกอก็จะเหมาะสำหรับหญ้าที่สูงรกหนานะครับแต่ไม่ใช่เป็นหญ้าที่มีกิ่งก้านใหญ่นะใบมะละกอเนี่ยจะสามารถตัดได้ดีมากเลยนะครับมีการออกแบบเป็นพิเศษนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้หญ้าที่รกหรือว่ายาวๆแบบนี้ไปพันที่ตัวหัวเกียร์นะครับดังนั้นการตัดเนี่ยก็จะทำให้เราตัดได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะไม่ต้องเสียเวลามาจัดการหญ้าที่พันกับหัวเกียร์ของเขานะครับน้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 2.1 กิโลกรัมนะครับสามารถปรับความยาวตั้งแต่ 95 เซนจนถึง1เมตร25 เซนนะครับตัวนี้หัวเครื่องเนี่ยสามารถปรับองศาได้ถึง 5 ตำแหน่งครับหรือว่า 5 องศาเลยนะครับทำให้เราเข้าถึงพื้นที่ยากๆในการทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นเลยครับผม อีกหนึ่งรูปแบบการใช้งานนะครับสำหรับตัวใบเลื่อยวงเดือนเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับหญ้ารกสูงหนาเลยนะครับแล้วก็ลำต้นแข็งๆหรือว่าจะเป็นลักษณะกิ่งไม้เนี่ยตัวนี้สามารถลุยได้เลยนะครับผม อีกหนึ่งข้อดีของเครื่องตัดหญ้าไร้สายก็คือเสียงของเขาจะเบานะครับอย่างของ Pumpkin รุ่นนี้เนี่ยความดังของเขาอยู่แค่ประมาณ 85 เดซิเบลนะดังนั้นก็จะไม่รบกวนเพื่อนบ้านหรือว่าใครที่อยู่ใกล้เคียงในชุมชนอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องตัดหญ้าไร้สายไว้ใช้งานสักตัวหนึ่งที่บ้านนะครับลุยงานหนักได้ก็แนะนำเป็นของ Pumpkin รุ่นนี้เลยนะครับใช้งานได้ดีนะครับในราคาที่สมเหตุสมผลเลยครับ